อย่างที่เรามักจะพูดเสมอนะครับว่า C295 ของกองทัพบกเนี่ยเป็นตัวอย่างของการใช้เครื่องบินลำเลียงที่คุ้มค่านะครับแล้วก็เหมาะสม เพราะว่าเครื่องบินลำเดียวเนี่ยสามารถทำได้ถึง 3 ภารกิจเลยนะครับก็คือภารกิจลำเลียง ภารกิจส่งทางอากาศนะครับก็คือส่งกำลังโดดร่มไปนั่นเองครับแล้วก็ภารกิจโดยสาร อย่างในภาพนี้นะครับก็เป็นภารกิจโดยสารนะครับซึ่งสามารถที่จะติดตั้งเก้าอี้โดยสารได้นะครับเป็นพาเลทเนี่ยเลื่อนเข้าไปได้ แล้วก็สามารถให้บริการเหมือนเครื่องบินโดยสารทั่วๆไปนะครับอาจจะไม่ได้หรูหราอะไรนะครับเพราะว่าเป็นเครื่องบินราชการไม่ต้องหรูหราอยู่แล้ว แต่ว่าใช้งานได้แล้วก็ใช้งานได้อย่างดีเลยทีเดียว คราวนี้ถ้าเราสามารถที่จะมีเครื่องบินแบบนี้นะครับใช้งานได้หลายภารกิจก็จะประหยัดกว่า แล้วก็ค่อนข้างที่จะใช้งบประมาณได้คุ้มค่ากว่า ซึ่งในปีนี้นะครับกองทัพเรือก็มีการของงบจัดหาเครื่องบินลำเลียงเหมือนกันนะครับก็น่าจะเป็น C295 นี่แหละนะครับถ้ากองทัพเรือเนี่ยสามารถที่จะดูบทเรียนหรือว่าดูตัวอย่างการใช้งานของกองทัพบก แล้วก็มาประยุกต์ใช้ได้นะครับก็น่าที่จะได้รับการสนับสนุนจากทางสภาแล้วก็ประชาชนได้ไม่ยากครับ